ไทย สวีเดน ลงนามจัดหา Gripen E F เสริมแกร่งอำนาจทางอากาศ คุณผู้ชมครับ วันนี้ถือเป็นก้าวสำคัญของกองทัพอากาศไทย เมื่อพลอากาศเอกพันธ์ภักดี พัฒนกุล ผู้บัญชาการทหารอากาศ ได้เดินทางไปยังกรุงสตอกโฮล์ม ประเทศสวีเดน เพื่อร่วมลงนามในสัญญาแบบรัฐต่อรัฐ หรือ G to G กับ Mikael Granholm ผู้อำนวยการใหญ่องค์กร เอฟ เอ็ม วี และ Micael Johansson ซี อี โอ บริษัท Saab ผู้ผลิตเครื่องบินขับไล่ Gripen โดยมีนายมาริษ เสงี่ยมพงษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทย และนาย Pål Jonson รัฐมนตรีกลาโหมสวีเดน ร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามครั้งนี้ รายละเอียดของข้อตกลง ไทยจะจัดหาเครื่องบินขับไล่ Gripen E F ระยะที่ หนึ่ง จำนวน สี่ เครื่อง เพื่อเข้าประจำการทดแทนฝูงบิน เอฟ สิบหก รุ่นเก่า ณ กองบินหนึ่ง โครงการนี้อยู่ภายใต้ชื่อ Peace Burapha บูรพาสันติ ซึ่งเน้นการเสริมขีดความสามารถในการป้องกันประเทศ มีการลงนามแพ็กเกจชดเชยทางอุตสาหกรรม Offset Package ควบคู่กัน เพื่อส่งเสริมความร่วมมือด้านเศรษฐกิจ การลงทุน การศึกษา และเทคโนโลยีระหว่างสองประเทศ กองทัพอากาศไทยยืนยัน ขอให้ประชาชนไทยมั่นใจครับ โครงการนี้จะดำเนินการด้วยความโปร่งใส และมีเป้าหมายชัดเจนในการเสริมสร้างความมั่นคงของชาติ พร้อมปกป้องพี่น้องประชาชนอย่างเต็มขีดความสามารถ สรุปภาพรวม ไทยสวีเดน ยกระดับความร่วมมือด้านความมั่นคง และอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ Gripen E F จะเข้ามาแทนที่ เอฟ สิบหก รุ่นเก่า พร้อมเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด โครงการบูรพาสันติ คือสัญลักษณ์ของความร่วมมือที่ไม่อาจถูกสั่นคลอน กองทัพอากาศไทยประกาศความพร้อม Unbeatable Air Force Unbeatable Collaboration.